ยินดีต้อนรับสู่ดัมทำกิน โดยช่อง YouTube คนติดดินอีซี่ไลฟ์นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตงานคาราบาวนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองนะครับ เป็นงานเทดินเก็บงาน รอบตัวอาคารโกดังนะครับ รถวิ่งตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ คันได้นะครับ ส่วนค่าเที่ยวก็ พอๆกับปีที่แล้วครับ อาจจะได้น้อยกว่าปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับ สิบยี่สิบบาท น้อยกว่าปีที่แล้วนิดนึงครับ เพราะ เป็นแค่การเก็บงานนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับด้านข้างครับ สำหรับวันนี้เราเทที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ วันนี้มีรถไถมา สองคันนะครับ ก็จะเทดิน อยู่ละแวกนี้นะครับ ใกล้จะเต็มหมดแล้วนะครับ ไม่น่าจะเกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ น่าจะเสร็จ นี่ครับ ยังลึกอยู่นะครับด้านหลัง วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับ อัปเดตงานคาราบาวขอนแก่นนะครับ สำหรับแปลงใหญ่ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะทำวันไหนแต่ได้ข่าวแว่วๆมาว่าเดือนตุลาคมนะครับ ยังไงก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งนะครับ ฝากติดตามช่องคนติดดินอีซี่ไลฟ์ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ